สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nimda Variety Channel นะคะ วันนี้เอาคลิปสั้นๆมาฝากค่ะสำหรับความคืบหน้าการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำโขงแห่งที่หนึ่งซึ่งจะเป็นสะพานเชื่อมต่อรถไฟลาวจีนไทยนะคะ และท้ายคลิปนี้นะคะแอดมินเอาภาพของสถานีรถไฟทางคู่ปากช่องมาฝากกันค่ะ หลายๆคนเข้ามาแซวนะคะว่าเป็นสถานีปากช่องวรารามไปแล้ว จะเป็นอย่างไรอย่าลืมชมกันที่ท้ายคลิปนะคะเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมเป็นหัวหน้าคณะผู้แทนไทยได้ประชุมหารือโครงการเชื่อมต่อทางรถไฟระหว่างไทยลาวจีนนะคะ ก็คือช่วงหนองคายไปถึงเวียงจันทร์ร่วมกับนายเวียงสวัสดิ์ศรีพันดอนรัฐมนตรีโยธาธิการและขนส่งผู้แทนจากสปป.ลาวค่ะ เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าโครงการรถไฟลาวจีนเป็นเส้นทางรถไฟเชื่อมต่อระหว่างนครคุนหมิงกับนครหลวงเวียงจันทร์ที่จะส่งเสริมการขนส่งสินค้าแล้วก็ผู้โดยสารระหว่างลาวกับจีนให้มีความสะดวกและรวดเร็วมากยิ่งขึ้นซึ่งก็อยู่ใกล้กับจังหวัดหนองคาย โดยเส้นทางรถไฟดังกล่าวเนี่ยมีความสำคัญในการส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ เมื่อมีการเชื่อมต่อโครงข่ายโดยสมบูรณ์จากจีนลาวแล้วก็มายังไทยนะคะ ซึ่งขณะนี้ไทยก็ได้เตรียมแผนความพร้อมเพื่อรองรับการเชื่อมต่อระหว่างสถานีรถไฟหนองคายไปยังสถานีรถไฟเวียงจันทร์ด้วยการพัฒนาสถานีรถไฟหนองคายให้สามารถรองรับการขนส่งผ่านสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่งจากการประชุมร่วมกันทั้งสองฝ่ายนะคะ ได้มีการหารือแนวทางการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำโขงแห่งใหม่ ซึ่งจะเป็นส่วนหนึ่งของโครงการเชื่อมต่อรถไฟหนองคายไปถึงเวียงจันทร์โดยจะตั้งอยู่ทางทิศใต้ของสะพานมิตรภาพไทยลาวหนองคายถึงเวียงจันทร์ในปัจจุบันค่ะ และก็ห่างจากสะพานเดิมประมาณ สามสิบ เมตร โดยสะพานรถไฟแห่งใหม่นี้นะคะ จะมีขนาดทางมาตรฐาน ขนาดทาง หนึ่ง เมตร และ หนึ่งจุดสี่สามห้า เมตรค่ะ อีกทั้งยังสามารถรองรับรถยนต์ได้ด้วย โดยฝ่ายไทยจะเป็นผู้ดำเนินการศึกษาความเหมาะสมและก็ออกแบบรายละเอียดการก่อสร้างนะคะโดยสรุปจากการประชุมครั้งนี้นะคะ ก็คือ หนึ่ง ฝ่ายลาวเสนอให้มีการใช้มาตรฐานระบบรางเดียวกันทั้งสองฝั่ง ไม่ว่าจะเป็นไทยและลาวนะคะ เพื่อเพิ่มความสะดวกในการใช้งาน สอง ฝ่ายลาวยินดีให้ไทยศึกษาแนวทางการก่อสร้างสะพานแม่น้ำโขง ทั้งสะพานรถไฟและรถยนต์ ซึ่งจะได้พิจารณาผลการศึกษาร่วมกันต่อไป โดยเบื้องต้นเนี่ยฝ่ายลาวเสนอว่าสะพานรถไฟและก็สะพานรถยนต์ควรแยกออกจากกันนะคะ ส่วนแนวคิดของฝั่งไทยนะคะ โครงสร้างจะเป็นลักษณะสะพานรถไฟอยู่ด้านล่างและมีถนนซ้อนอยู่ด้านบนค่ะ สาม นะคะ ฝ่ายลาวรับพิจารณาขยายเวลาการให้บริการขนส่งข้ามสะพานมิตรภาพแห่งที่หนึ่งภายหลัง สี่ทุ่มนะคะ ตามข้อเสนอของฝ่ายไทย ข้อที่สี่นะคะ รัฐมนตรีโยธาธิการและขนส่งทางสปป.ลาวยินดีจะเรียนเชิญรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมมาเยือนประเทศลาวนะคะ เพื่อประชุมหารือเกี่ยวกับโครงการเชื่อมต่อทางรถไฟช่วงหนองคายเวียงจันทร์ณสปป.ลาวพร้อมคณะอีกครั้งหนึ่งค่ะ พร้อมกันนี้นะคะ ลาวก็ได้เผยว่าได้เชื่อมเส้นทางรถไฟจากเวียงจันทร์ไปถึงท่านาแรงระยะทาง สอง องจุดแปด กิโลเมตรจะแล้วเสร็จภายในปลายเดือนมิถุนายนนี้ค่ะเพื่อเปลี่ยนถ่ายสินค้าให้สะดวกมากยิ่งขึ้นและคณะตัวแทนของประเทศไทยก็ได้ไปสำรวจท่าเรือบกหรือว่า Dry Port ท่านาแล้งนะคะซึ่งมีพื้นที่รวมกว่า สองพัน ไร่ในพื้นที่บ้านดงโพสีเมืองหาดทรายฟองนครหลวงเวียงจันทร์ซึ่งอยู่ห่างจากสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่งประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรค่ะโดยปัจจุบันได้ดำเนินการแล้วเสร็จในระยะแรกนะคะและก็อยู่ระหว่างก่อสร้างทางรถไฟจากสถานีเวียงจันทร์ใต้ของรถไฟลาวจีนถึงท่าเรือบกท่านาแล้งระยะทาง สองจุดแปด กิโลเมตรซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จปลายเดือนมิถุนายนนี้นะคะโดยจะรองรับการเปลี่ยนถ่ายจากรถไฟขนาดราง หนึ่งจุดสี่สามห้า เมตรและขนาดทาง หนึ่ง เมตรด้วยอุปกรณ์ Reach Stacker ค่ะนอกจากนี้นะคะก็ได้ประชุมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในส่วนของโครงการเวียงจันทร์โลจิสติกพาร์คซึ่งจะรับแนวทางการขยายเวลาเปิดให้บริการจาก หกโมงเช้าไปถึง สี่ทุ่มนะคะเพื่ออำนวยความสะดวกลดความแออัดส่งเสริมการขนส่งสินค้าทางรางแล้วก็ลดต้นทุนการขนส่งสินค้าด้วยค่ะ เป็นอีกข่าวความคืบหน้าที่นำมาฝากทุกท่านนะคะถ้าท่านชอบคลิปนี้และเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์ให้กับ Nimda Variety ด้วยนะคะและถ้าท่านไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆสาระดีๆจากช่องของเราก็สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอลาไปด้วยภาพของสถานีรถไฟทางคู่ปากช่องนะคะ ขอบพระคุณภาพสวยๆจากเพจข่าวรถไฟนะคะหวังว่าจะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ